อรุณสวัสดิ์ทุกคนวันนี้วันนี้วันว่างของไดอารี่นะฮะเมื่อกี้รู้สึกว่าไอ้หมูเคาะประตูแล้วนะแต่ไม่ได้ตื่นก็เดี๋ยวอาบน้ำแปรงฟันค่อยว่ากันอีกที ก็ที่จริงนะครับวันนี้เรียนออนไลน์เนี่ยพวกนี้ตื่นแล้วดูกัน เนี่ย เออที่จริงกูตื่นแล้วนะเว้ยตื่นตอนเจ็ดโมงตื่นมาปิดนาฬิกาปลุกแล้วก็หลับต่อตะกี้เคาะห้องกูด้วยใช่ไหม
การปลุกมันไม่ได้ตื่น ในการปลุกอ่ะของมันอ่ะปลุกตลอดเวลาเลย
ยังไง
ไม่มีอะไรเลย
ยังไงวะ
คือ
เออดังอยู่อย่างนั้นแหละ
ปลุกตั้งแต่แปดโมงตรงถึงกี่
ก็มันปลุกอยู่เรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ก็คือเสียงไม่ดับกูว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดับเองแหละไม่เป็นไรสักพัก มันไม่ดับสักที
แล้วเข้าห้องต่อก็วันนี้นะครับมีเรียนต่อเอ้ยไม่ใช่เรียนต่ออะไรเรียนออนไลน์ซึ่งจากสถานการณ์แบบนี้ก็รู้ๆกันนะว่าเรียนออนไลน์ซึ่งหลายๆคนก็เจอปัญหานี้ผมก็เจอเหมือนกันก็มันเป็นช่วงที่ยากลำบากไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งสำหรับทุกคนนักเรียนอะไรอย่างนี้ลำบากเหมือนกันเรียนออนไลน์มันไม่ได้เต็มที่ใช่ไหมแต่ยังไงก็สู้ๆทุกคนเราจะผ่านไปด้วยกันแล้วก็ระวังตัวด้วยนะดูแลสุขภาพกันนะเดี๋ยวขอเรียนออนไลน์ก่อนแล้วยังไงค่อยว่ากันอีกที
ไปไปไหนกันครับ
ตอนนี้เราเรียนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปหาอะไรกินแล้วก็กลับมาบ้านอีกทีเพราะตอนบ่ายมีเรียนอีก
เฮ้ยภูมิพัฒน์ไปห้องยังไม่ได้จัดครับลกทางเนี้ย
เดี๋ยววันนี้จะเก็บบ้านเลยนะ
เออภูมิเอารถลงไปนะกูเลยเอากุญแจลงมาของเครื่องมือใช่ปะ อ๋อเตาแก๊ส
อุ้ยอันนี้ไป
หรือของเพื่อน
ไปเดี๋ยวว่าไปที่นู่นเลย
ไปกัน
ปักอ่ะเนี่ยเราก็ได้ข้าวมาแล้วครับวาร์ปมาใช้เขาเรียกอะไรอะ
อย่างไว อะไร
เทคนิคนิดนึงแบบดีดนิ้วปุ๊บเข้ามาเลยนี่
เอ้ย
เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วก็วาร์ปไปตอนอีกตอนเลย
สามสอง
อ่ะตอนนี้ฮะก็ดึกแล้วนี่มีมีเพื่อนมาด้วยนะเป็นแม่ครัวทำอะไร
นี่จะถ่ายอะไรนี่จะถ่ายรายการอะไรทำไข่เจียว
เออ
ทำไมมืดอ่ะ
อยู่
รีวิวก่อนรีวิว beauty blogger
เฮ้ยเขาไม่ได้ tie-in เขาไม่ได้ tie-in ก็หันมุมนี้ต้องหันมุมนี้
เฮ้ยคงไม่ เออหันมาอยู่ๆก็มีแม่ครัวมาถึงบ้าน
ได้มีลูกชิ้นด้วยแล้วก็มีไข่
มันมืดเนี่ยเราต้องเบาแสงหน่อย
เอ๊ะไปถ่ายรูปไปถ่ายไปถ่ายฝั่งพ่อครัวต่อไปถ่ายฝั่งพ่อครัว
ดูดูเด็กถือไฟ
แล้ว
อินเสิร์ตภาพเก่า
ไป
ไป follow
ยังไงครับไปฟอลโล่ ยังไงฮะ ยังไงซี
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทำอะไรกันน่ะพูดนี่เกงโง่ใหญ่อีกแล้ว
ไม่แกล้ง
ไปเราไปดูด้านพ่อครัวกันบ้างพ่อครัวพ่อครัวล้างกระทะอยู่
ซิงค์ล้างหน้าเอาไว้ล้างจาน
อะไร
ตอนนี้นะฮะจาก ซี อี โอ นะฮะเป็นเด็กถือแฟนเนี่ย
สลับกันแล้วเอาเนี่ยเอาเนี่ยแล้วตอนนั้นใครถือกล้องวะ
ตอนนั้นไอ้
ไอ้คนถือกล้องมันไม่อยู่
ไอ้ฟานไหมไอ้ฟานถือกล้อง
ปานถือกล้อง
นี่เดี๋ยวเราจะมี challenge ทำอาหารกันเพราะว่าไข่เยอะมากไข่เยอะจริงอ่ะ คือเยอะมาก
ตอนนี้นะบ้านกำลังไม่เรียบร้อยนะ
ตอนแรกจะทำความสะอาด
ตอนแรกจะทำความสะอาด
แล้วนี่กี่โมงกี่ยามแล้วคุณอนันตชัยครับ <laughs> ดูนี่มันสามทุ่มแล้วคือจะทำความสะอาดตั้งแต่นู่น
จะทำว่า
เรียนไงมันเรียนมันเรียนออนไลน์เออ
เที่ยง อืมเรียน
ใช่
<laughs> อะไรนี้ต้องรอให้กระทะร้อนนะ เพราะปัญหาใหญ่คือ
ไอ้เนี่ย
เกตดับ
เอาไว้ข้างหลัง
ไม่ใช่พับจีเพื่อน
เอาไว้ข้างหลังไงเวลาวิ่งป๊อปปั๊บป๊อปปั๊บกันกระสุนนะ
มัน มันไม่ใช่พับจีนะเพื่อนโดด
นี่เขาเรียกว่า walk walk อะ you know walk อะ walk อะ in high fire
ทำไมทีมมันไม่ถ่ายวะ
คือตอนนี้แม่ครัวหิวใช่หิวมาก
โอ้ซื้อมานี่กะแบบแจกทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหม
คือแบบ แม่ครัวเราหิวมากคือรอนานแล้วอ่านี่คือ
ใส่ ใกล้ศอกกันนะ
ไส้กรอกไอเนี่ยไส้กรอกอันนั้นไส้กรอก
อันเนี้ย
มุกนี้เล่นหลายรอบแล้วนะ
มึงทำหากินไว้มึงไม่เข้าใจ
ไม่มีมีดก็ต้องอะแดปนะ
มึงไม่เป็นกันไงเนี่ยเห็นไหม
จากกันเล็ก
ไม่สวยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เอาเข้าปากดีไง
นะครับครอบครัวเราก็เข้าไปแล้วนะครับตอนนี้สลับหน้าที่หมดแล้วนะครับเอาละครับครอบครัวใหญ่เข้าครอบครัวแล้วครับผม
ต้องต้องให้ถึงมือกูไงหลอมหลอม จี จี easy
ครัวนี้ทุลักทุเลมาก
ครัวเรามีเตารีด โอ้โหคือสารพัดครัวครัวที่ไหนจะมีจริงไหมไม่มี
อืม ตอนแรกกะว่าจะเอามาทำเป็นเซิร์ฟสเก็ตแหละเห็นเขาฮิตกันไงแล้วไม่มีตังค์ซื้อ
อยากกินไข่แบบฟูๆหรือว่าแบบเรียบๆอ่ะ
โอเคฟู
ไข่ฟูต้องใส่น้ำมันอีกเหรอ
ฟูฟู
เอาเรียบๆถ้ามันเยอะก็ดีได้ไปไกลๆหน่อย
คนละน้ำมันกันไหมบางที
เนี่ยดีนะมีคนเก็ตมุกกู
ร้อนแรงเอาลิ้นแตะเลย
ก็บอก
อุ้ยลุ้นมากเลยอ่ะแล้วนี่เขาเรียกยังไม่ร้อน
เหลือเวลาอีกกี่นาทีครับคุณหมูครับต้องพูดเชฟด้วยนะเดี๋ยวเวลากี่นาทีครับเชฟหมูครับ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกห้านาทีครับพวกคุณต้องเริ่มจัดจานได้แล้วนะครับผม
ใจแม่งเลยมึงจะเด็ก
ไหนพ่อครัวได้ยัง ขวัดกระทะชั่วหน่อยดิ
ขวัดไอสัตว์เออกระดกแล้วไงรายการอะไรนะอดมื้อกินมื้อ
เออ
เออ
มาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้จะได้กินหรือจะอด
กูทำ intro มาเลยปั๊บปั๊บ
แสดงว่าต้องรออีกนานกว่าคลิปนี้จะลงทำ intro
โอ้ intro ดูมั่งใครโปรดิวเซอร์ช่อง Antiso ใช่นะ
อ๋อฮะ
โปรดิวเซอร์ช่อง Antiso ใช่นะ
ซี โอ ซี โอ
คืนเดียวก็เสร็จเออตอนแรกก็ตั้งว่าเออจะลงตามแบบตามใจฉันก็ตามใจฉันจริงๆอะ <laughs> เสียให้ตัดเสียเสีย
นี่เห็นไหมเออ
อืม กำลังดี
เนี่ยเกียมกำลังดี
อ
พอไหม
ร่อย
แล้วก็มีกลิ่นไหม้นิดนึง
ไม่เป็นไรกินได้
มันกินแบบเกรียมๆกินไปช่างเลย
พอไหมพอแล้ว อืมเนาะ
กินไปช่างเลยแก
น้ำด้านล่างตรงนี้มันน่าจะเป็นแบบ
เออใกล้ใกล้ใกล้
ลองเนี่ยกินได้แล้วมึงอย่าตาย
นึกว่าจะโยนขึ้นฟ้าก็ลงรับกับจานพอดีเป๊ะ
อยาก
อ่าเฮ้ยข้าวสุกพอดีว่ะ
ได้ไหมดู
โอ้ อะไร
มีอะไรจะสารภาพเนาะพูดมาดิมีอะไรจะสารภาพโห อย่ามาทำหน้ากุ้งยิงพูดก็พูดมา
พูดหาย
พูดหายทำไมถึงพูดหายกันนะ
ไม่รู้
เอ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้น
ก็ไม่รู้อ่ะตอนแรกก็เอาฟุตจากโทรศัพท์ลงเครื่องปุ๊บมันไม่มีพอช่วงท้ายอ่ะก็นั่งเครียดอยู่ว่าเออตอนจบต้องตอนจบอย่างนี้เลยเปล่า
ก็คงต้องทำอย่างนี้แหละไม่มีทางอื่นแล้ว
อาจจะเป็นเพราะว่าคนถ่ายลืมกดถ่ายก็ได้
คนถ่ายลืมกดถ่ายอย่าไปพูดถึงเขาไม่เกี่ยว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 อะไรกับเขา
เออก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ด้วยว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้สมบูรณ์เพราะว่าฟุตมันหายไปก็ทำอะไรไม่ได้นะฟุตหายผมก็ลองพยายามหาแล้วดังนั้นคลิปนี้ก็ขอจาบอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ and subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งช่องด้วยอาจจะตั้งบ่อยหน่อยช่วงนี้เออไปคลิปนี้ก็ขอ see you แล้วเจอกันครับ
ตื่นมาตั้งแต่เช้าก็คิดจะทำข้าวไข่เจียวก่อนจะเจียวก็อาจจะเยี่ยวก่อนนิดหน่อย มือยังไม่ได้ล้างก็คิดถึงเธอเล็กน้อย